ฟิลิปปินส์ตัดหน้าไทย ล่าสุดเปิดตัวกระบะโฉมใหม่กับเจ้า All New Mitsubishi Triton ซึ่งมาพร้อมตัวท็อป Athlete เผยสเปคและราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว แม้ไทยจะเป็นชาติแรกของโลกที่ได้ใช้ก่อนใคร แต่ตัวท็อป Athlete ยังไม่มานะครับ ไปดูกันว่าข้อมูลเบื้องต้นของเวอร์ชันฟิลิปปินส์จะเป็นอย่างไร All New Mitsubishi Triton ของฟิลิปปินส์แน่นอนว่างานออกแบบดีไซน์จะเหมือนกันทั้งหมด โดยแบ่งออกเป็น 4 เกรด เริ่มจาก GL เป็นตัวเริ่มต้นที่มีทั้งขับ 2 และขับ 4 แต่จะมีเกียร์ธรรมดาให้เลือกเพียงแบบเดียวนะครับ ถัดมาจะเป็น GLX ในรุ่นขับ 2 จะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ แต่ตัวขับ 4 จะเป็นเกียร์อัตโนมัติเท่านั้น ต่อมาจะเป็นเกรด GLS ความแตกต่างจากภาพที่เห็นคือการเพิ่ม roll bar เหล็กบริเวณกระบะท้าย และตัวท็อปอย่าง Athlete มาพร้อมการตกแต่งโทนสีดำเต็มคัน เพิ่ม rack หลังคาพร้อม sport bar กระบะ เสริมคิ้วล้อและกันชนท้ายสีดำ โดยเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่น Adaptive Cruise Control การเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ แจ้งเตือนการจราจรด้านหลัง ถุงลมรอบคัน 7 จุด รวมถึง Active Yaw Control จะสงวนไว้เฉพาะตัว Athlete เท่านั้น เช่นเดียวกับขุมพลังเครื่องยนต์ Athlete จะได้ดีเซล 2.4 ลิตรไบเทอร์โบ ให้กำลัง 204 แรงม้า แรงบิด 470 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ส่วนนอกนั้นจะได้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเทอร์โบเดียว 184 แรงม้า แรงบิด 430 นิวตันเมตร ในรุ่นขับ 4 จะได้แบบ Easy Select คือ 2 High 4 High และ 4 Low ส่วน Super Select 2 ที่มีโหมดการขับ 4 Full Time นั้น สงวนไว้ในตัว Athlete เช่นกันครับ สำหรับราคาจำหน่ายในตลาดฟิลิปปินส์คิดเป็นเงินไทยเริ่มต้น 726,000 บาท และตัวท็อปสุด 1,226,000 บาท ตอนนี้มีการเปิดจองแล้วนะครับ ส่วนการส่งมอบอย่างเป็นทางการจะมีขึ้นเร็วๆนี้ ทางด้าน Triton Athlete เวอร์ชันไทย คาดว่าจะมีการเปิดตัวทำตลาดปลายปีนี้ หรืออย่างช้าจะไม่เกินต้นปีหน้า ติดตามว่าออปชันและราคาจะเป็นอย่างไร